สวัสดีนะคะทุกคนก็วันนี้ก็มีเวลาที่จะมาทำวิดีโอเรื่องคำศัพท์นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ ต้องบอกก่อนว่า ขอบคุณทุกคนมากเลยเพราะมีข้อความแต่ว่าขอ confirm นะคะว่าทุกคนที่ส่งข้อความมานะคะ จะอ่านแล้วก็จะตอบทุกคนแต่อาจจะไม่ได้ตอบเลยนะคะ แต่ว่ารับรองว่าจะตอบทุกคนถ้ามีเวลาจะเข้าไปตอบและจะคุยกันให้รู้เรื่องนะคะ วันนี้เรามาเรียนคำศัพท์นะคะ เมื่อคุณมาอยู่ฮอลแลนด์1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปีนะคะ คำศัพท์ที่คนดัตช์ชอบพูดบ่อยนะคะ วันนี้ก็พริ้นมานะคะ ก็คิดมาเองนะคะว่าตัวเองเจออะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็เจอคำแบบไหนบ้างก็อยากจะมาแชร์นะคะ เพราะว่า ถ้าคุณมาอยู่ที่นี่คุณจะได้ยินคำศัพท์พวกนี้บ่อยมากนะคะ วันนี้เรามาเริ่มเลยนะคะ เริ่มจากคำศัพท์คำแรกนะคะ Leuk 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 ก็แปลว่าชอบนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็น่าจะเป็น like นะคะ เพราะว่าหมายถึงชอบสนุกอะไรแบบนี้ค่ะ Leuk คำที่หนึ่งนะคะ leuk คำที่สองนะคะ Lekker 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 ตัวนี้ก็คืออร่อยนะคะ อร่อย แล้วก็อาจจะรู้สึกสบายด้วยนะคะ เวลาสมมุติ เราไป holiday เรากลับมาใช่ไหมคะเราก็อาจจะพูดว่าIk heb lekker vakantie gehad หมายความว่าโอ้ฉันไป holiday มารู้สึกดีมากก็คือ lekker ตัวนี้มันก็สามารถใช้ได้เยอะมากนะคะ ประโยคที่สามนะคะ Natuurlijk natuurlijk ก็คือ แน่นอนถูกต้องค่ะ Natuurlijk มันจริงแท้แน่นอนนะคะคำนี้ Natuurlijk natuurlijk จริงแท้แน่นอนนะคะ ประโยคที่ห้านะคะ ประโยคที่ห้านะคะ Mooi mooi ตัวนี้ก็คือสวยนั่นเองนะคะ เราเป็นคนสวยนะคะ เราก็ได้ยินคำนี้บ่อยมาก Jij bent mooi Echt mooi นะคะคุณสวยแล้วก็สวยมากนะคะ แล้ว ภาษาไทยนะคะคำว่า ยอดเยี่ยมใช่ไหมคะ ยอดเยี่ยมนะคะ ยอดเยี่ยมเลิศเลอเก่งมาก แล้วก็ สุดยอดนะคะเราก็มีบางทีเรามาบ่นกับคนดัตนะคะนี่คือคำที่5นะคะเรามาบ่นกับคนดัตว่าทำไมคำพวกนี้ มันมีความหมายเหมือนกันนะคะแต่ทำไมมันมีหลายคำลองฟังดูนะคะ ถ้าคนดัตฟังอยู่ก็กรุณาฟังนะคะ มันจะมีคำว่าอะไรบ้างไหมคะ Prima Prima นี่ก็คือแบบว่า โอเคสุดยอดดีมาก กูดอะไรทำนองนั้นนะคะแล้วก็ toppie โอคือดีมากสุดยอดอะไรแบบนี้นะคะถ้าภาษาไทย เราก็คิดภาษาไทยไม่ค่อยออกเลยนะคะว่ามันจะมี คำอะไรที่มันเหมือนกันมากนะแต่ก็คือดีงามสุดยอดเลิศเลอเก่งมากอะไรทำนองนั้นนะคะก็จะมีคำว่า prima toppie uitstekend super geweldig ontzettend geweldig fantastisch โอ้โหเดี๋ยวจดรัวๆเลยค่ะเดี๋ยวก็จะมีลงให้นะคะ ข้อ6นะคะ คำศัพท์คำที่6นะคะ makkelijk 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 ก็แปลว่าง่ายนะคะ ฉันจะต้องพูดว่าใครเป็นลูกเพจเรานะคะปกรุณาพูดว่า Nederlands taal heel makkelijk Nederlands taal heel makkelijk เขาบอกว่าถ้าคุณพูดว่าง่ายมันก็จะง่ายเราต้องท่องนะคะ makkelijk makkelijk นะคะ คำศัพท์7ข้อที่7นะคะVergeet je niet Vergeet je niet ก็แปลว่าอย่าลืมนะ อย่าลืมนะนะคะคำนี้ ข้อ8นะคะ Gezellig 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 ก็คือสบายสบายสนุกสนานก็คือชิลๆนะคะถ้าเป็นภาษาไทยของเราชิลๆ gezellig นะคะสนุกสบายอะไรทำนองนั้นนะคะ9นะคะ Het maakt niet uit Het maakt niet uit ก็หมายความว่า คือยังไงก็ได้ค่ะแบบไม่ต้องซีเรียสมากก็คือไม่มีปัญหานะคะก็คือ het is niet erg นะคะก็คือเหมือนกับมันไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรทำนองนั้นนะคะแบบว่า het maakt niet uit ก็ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็ โอเคมึงไม่ต้อง worry มากมันไม่ได้เรื่องร้ายแรงอะไร ประมาณนั้นนะคะข้อ10นะคะ Jammer Jammer ก็คือน่าเสียดายนะคะเป็นว่าน่าเสียดายถ้าบ้านเราก็ เฮ้ย น่าเสียดายถ้าเป็นภาษาใต้ก็คือน่าเสียดายนะมึงไม่ได้ไปอะไรแบบนี้ Jammer นะคะ ข้อ 11 นะคะ ข้อ 11 hetzelfde hetzelfde คำนี้ก็คือว่าเช่นกันนะเช่นกันนะคะหรือว่าเหมือนกันนะคะบางทีสมมุติว่ามีคนมาบอกเราว่า Fijne weekend fijne weekend เราก็บอก hetzelfde ก็คือมาก็เช่นกันนะอะไรทำนองนี้ก็คือเหมือนกันอะไรทำนองนั้นนะคะข้อ 12 นะคะ Doe maar Doe maar มาตัวนี้ก็ M R R R เวลาเราพูดเราก็จะทิ้งท้ายรอเรือไว้นิดหน่อยนะคะเพราะว่า คนดัตนะคะคำว่าตัว K นะคะตัว K ก็คือตัว G ภาษาอังกฤษตัว K ตัว R แล้วก็ตัว T ของเขานะแรงมากเลยค่ะแต่เรานี่ก็จะออกไม่ค่อยได้นะคะ Doe maar ตัวนี้ก็หมายความว่าทำเลยค่ะทำไปเลย Doe maar อะไรทำนองนี้ค่ะ Doe maar ก็คือทำเลยนะคะ Doorgaan Doorgaan ตัวนี้ก็คือทำต่อไปไปข้างหน้านะคะ Doorgaan ข้อ 14 นะคะ Rustig aandoen Rustig aandoen Rustig aandoen ก็คือ อย่าโขมแบบว่าใจเย็นๆนะคะ Rustig aandoen ก็คือ ไม่ต้องรีบเร่งเรื่อยๆก็คือ สบายๆอะไรทำนองนั้นอย่าโขมทำนองนั้นนะคะ ข้อ 15 นะคะ Geniet ervan เวลาคุณไป vakantie นะคะเวลาคุณจะเตรียมตัวไป vakantie คุณก็จะได้ยินคำนี้นะคะจะมีคนบอกว่า Geniet ervan Geniet ervan met je vakantie อะไรก็ช่างก็คือสนุกกับมันนะ Geniet ervan Geniet ervan ก็คือ ervan สนุกกับมันนะข้อ 16 นะคะ Moeilijk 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 ตัวนี้เราไม่พูดนะครับคือเราจะพูดจำเป็นแค่นั้น ถ้าเราต้องพูดแต่เราไม่พูดบ่อยเพราะมันคือแปลว่ายากนะคะยากเราจะไม่พูดคำว่ายากทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเราง่ายหมด ง่ายหมดดีหมดสวยหมดรวยหมดเราจะไม่พูดคำว่ายากนะคะ Moeilijk ตัวนี้ก็คือแปลว่ายากนะคะข้อ 17 นะคะ Vreselijk Vreselijk คนดัตจะพูดบ่อยนะก็ Vreselijk Vreselijk แหคือมีความรู้สึกว่า น่าหวาดกลัวนะก็คือ เป็นเรื่องที่เหลือเกินเหลือเชื่อ Vreselijk ถ้าเขาดูข่าวอะไรที่มัน แบบว่าไม่น่าเป็นไปได้อะไรเขาก็บอกเหลือเชื่อนั้น Vreselijk แล้วก็ข้อ 18 นะคะโอ้โหมันจะหลายคำเหมือนกันนะคะแต่ก็จะพยายามพูดให้หมดนะคะแปะที่คิดมานั่งคิดนะคะเมื่อเช้าว่า30 คำคำนี้ได้ยินบ่อยมากนะคะ30 คำนะคะวันนี้จะพูดให้หมดเลยนะคะ Het valt wel mee Het valt wel mee ก็แปลว่า มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น ถ้ามีคนดัตช์มาถามคุณว่า Is Nederlands taal moeilijk? เราก็รีบตอบไปเลยค่ะ เราจะไม่ตอบว่ายากนะคะ แต่เราจะตอบว่า Het valt wel mee เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สบายสบายสำหรับฉันนะคะ มันไม่ได้เรื่องแย่ขนาดนั้นนะคะ ฉันสามารถพูดดัตช์ให้คุณรู้เรื่องได้นะคะ Het valt wel mee นะคะ ข้อ 19 นะคะ Tijd nodig Tijd nodig นี่ไงคำนี้คือมันจะประสานกันเลย ถ้าเขาบอกว่าเธอยังพูดดัตช์ไม่เก่ง เธอยังเขียนไม่เก่งนะ เธอก็รีบบอกไปเลยค่ะ Tijd nodig ฉันเวลาที่ต้องการฉันมีเวลาฉันจะ ใช้เวลาฝึกมัน แล้วก็ เวลามันจะบ่งบอกว่าฉัน จะดีขึ้นแน่นอนนะคะ Tijd nodig นะคะ เราต้องฝึกมันทุกวัน ฝึกมันทุกวัน นะคะ แล้วมันจะดีขึ้นแน่นอน แน่นอน อะไรที่เราฝึกมันทุกวันไม่มีอะไรที่มันไม่ดีขึ้น เรามั่นใจมากเลยว่าการฝึกแล้วก็อ่านทุก ให้เวลามันแค่ ครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงต่อวันกับภาษาบ้านนี้จะกระทืบให้มันอยู่ใต้เท้าให้ได้นะคะ Tijd nodig นะคะ ข้อ 19 ข้อ 20 นะคะ Wat je wat je wat je ตัวนี้มันไม่ได้มีในหนังสือนะคะคำศัพท์ แต่ว่าเราได้ยินมาแล้วเราก็ถามว่า เวลาเราพูดอะไรกับใครเขาบอกว่า wat je อะไร wat je ไม่ได้ยินเลย ไม่เคยได้ยิน wat je ตัวนี้ก็บอกว่า อ่อนแอแบบว่านิ่มนิ่มอะค่ะ คือเป็นคนเหมือนไม่แข็งแรงนะ สมมุติฝนตกนิดหน่อยใช่ไหมคะ แล้วเราก็ จะไม่ปั่นจักรยานแล้ว คือมันตกนิดเดียวเราก็ไป จักรยานแล้วเราอาจจะไปพูดกับเขาเออฉันฝนมันตกแล้วมันหนาวนะ ฉันก็เลย ขับรถมาฉันไม่ได้ปั่นจักรยานเขาก็บอกว่า wat je wat je มันรู้สึกว่าเหมือนกับว่าอ่อนแออะไรทำนองนั้นนะคะ ข้อ 21 นะคะ 21 Graag gedaan Graag gedaan นะคะ Graag gedaan ตัวนี้คอไฟเยอะมากนะคะ Graag gedaan นะคะ Graag gedaan ยินดีนะคะ ยินดีหมายความว่าเราเวลาเราทำอะไรให้ใครหรือว่าอะไรใครมาเราก็บอกว่า ถ้าภาษาอังกฤษก็คือ you welcome คือก็ยินดีมากที่จะทำให้นะคะ ยินดีต้อนรับยินดีทำอะไรทำนองนั้นนะคะ Alsjeblieft Alsjeblieft หมายความว่ากรุณาหรือว่า หมายความว่านี่ไง เวลาคุณสังเกตไหมนะ เวลาคนดัตช์เอาของมาให้เรานะเขายื่นมาแล้วก็บอก alsjeblieft มันก็ จะหมายความว่านี่ไงด้วย แล้วก็คือถ้าเราสมมติว่าเราใช้ อะไรคะใช้สามีทำอะไรสักอย่างเขานั่งเฉยเราก็บอก alsjeblieft ก็คือกรุณากรุณาทำให้หน่อยคือกรุณานะคะ อีกคำหนึ่ง Alsjeblieft ก็สามารถเป็นภาษาไทยก็คือกรุณาหรือว่านี่ไงนะคะ ข้อ 23 นะคะ Tijd zat Tijd zat ก็คือโอ้โหเวลามีเหลือเฟือนะคะ เวลาใครพูดว่า tijd zat ก็คือเวลาเยอะมากนะคะ เวลามีเวลาอีกเยอะอะไรทำนองนั้นนะคะ Houdoe นะคะ Houdoe ก็คือ ก็จะพูดเฉพาะคนแถว Noord-Brabant นะคะ ก็คือทางภาคใต้ของเนเธอร์แลนด์ก็จะพูด Houdoe เวลาเขาจากกันก็ว่า Houdoe ก็คือความหมายก็คือ bye bye นะคะ แต่ถ้า คุณไปทางอัมสเตอร์ดัมแถวนู้นเขาจะบอกว่า doei doei นะคะ แต่ว่าเราอยู่บราบันเราก็จะพูดว่า houdoe นะคะ เข้าใจตรงกันนะคะ ข้อ 25 inderdaad inderdaad ตัวนี้นะ เวลามีข้อความหรือเราไปเจออะไรเขาจะไม่เขียนเต็มตัวนะ แต่เขาจะเขียนว่า e นะคะ d d ตัว e แล้วก็ตัว d d สองตัวไม่มีจุดด้วยนะคะ ความหมายก็คือ inderdaad ก็คือแปลว่าใช่ถูกต้องนะคะ ข้อ 26 นะคะ Hou je rekening mee Hou je rekening mee หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าให้คำนึงถึงสิ่งนั้นด้วย พยายามแบบว่าจำสิ่งนั้นนะ อย่าลืมแบบว่า Hou je rekening mee นะคะ ให้คำนึงถึงสิ่งนั้นด้วยนะคะ ข้อ 27 นะคะ ข้อ 27 Uitkijken Uitkijken นะคะ Uitkijken ก็แปลว่า ระวังนะคะ ระวัง เวลาเราออกไปข้างนอกมีฝนตกเยอะหรือว่าหิมะลงเขาก็จะว่า uitkijken หรือว่าเราจะ ขับรถปั่นจักรยานก็คือ uitkijken opletten uitkijken แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือ ข้อ 28 นะคะ voorzichtig มันก็ voorzichtig นี่ก็คือ uitkijken ก็คือความหมายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าคุณได้ยินสองคำนี้ความหมายก็คือระวังนั่นเองนะคะ ระวัง ข้อ 29 นะคะ ไม่ใช่เราแล้วข้อนี้ lui lui L U E นะคะ lui ก็แปลว่าขี้เกียจนะคะ ขี้เกียจ ขี้เกียจนะคะ ตัวนี้เราไม่ใช่แน่นอน แต่ว่าเวลาใครพูดใส่เรา Jij bent echt lui. Nee, ik ben niet lui หรือว่า Ja, ik ben lui ก็ได้นะคะ ถ้าวันไหนที่คุณแบบว่า ไม่อยากไปไหนอยากนั่งก็ik ben lui vandaag แค่อะไรก็ว่าไปนะคะ lui ข้อ 30 นะคะ Jazeker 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 ตัวนี้ก็คือ แปลว่าใช่นั่นเอง Jazeker Jazeker เวลาเขาพูดอะไรมา เราว่าถูกต้องเราก็พูด Jazeker ถูกใช่นะคะ โอเคนะคะ30คำนะคะ30คำที่ได้ยินบ่อยมากที่อยู่ที่นี่แล้วก็เหมือนจะแทบทุกวันพวก30คำนี้ ถ้าใครอยู่ที่นี่ก็คงจะเข้าใจแล้วว่าคำนี้มันคืออะไร เพราะว่าคนจะพูดบ่อยนะคะ โอเคนะคะสำหรับลูกเพจทั้งหลายนะคะที่ส่งข้อความมารับรองว่าจะไปอ่านทุกข้อความเลยนะคะ แต่ว่าจะตอบช้าตอบเร็วก็คือจะจัดเวลาไปอ่านนะคะ แต่จะตอบทุกคนแล้วก็จะติดต่อให้ได้ทุกคนที่ส่งข้อความมาใน inbox หรือว่าที่อยากเรียน สัญญาว่าก่อนวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี้นะคะ จะติดต่อแล้วก็ตอบทุกคนให้ได้นะคะ แล้วก็ Heel veel plezier in Nederlands. Gaan blijf je best doen. Probeer elke dag oefenen. Oefenen. Woorden leren. Herhaling, herhaling. Nog één keer, nog één keer, nog één keer. Oefenen. Oefenen. Schrijven, praten, schrijven, praten, schrijven, praten. Kom wel. Alles goed. Ik weet zeker weten, ja. En ik wens jullie allemaal fijne dag. En we gaan door met Nederlands leren. Ik weet zeker, komt alles goed, ja. Doei doei. สำหรับคนที่ตอนนี้นะคะที่ไม่กล้าเข้ามาเรียนนะ คุณไม่ต้องอายนะคะ ที่จะกล้าเข้ากลุ่มว่าคุณไม่รู้อะไรเลย คุณพูดไม่ได้ เขียนไม่ได้ หรือว่าอะไรไม่ได้นะคะเพจนี้มาฝึกคนที่มาจากศูนย์นะคะ ศูนย์ที่เขียนไม่ได้ เขียนไม่ได้สักคำ พูดไม่ได้สักคำก็ welcome หมดเลยนะคะ คือยินดีที่จะมาสอนนะคะ จะมาแชร์ประสบการณ์ทุกอย่างนะคะ แล้วก็คิดว่ามันจะต้องดีขึ้นแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ